ถึงแล้วนะคะในสถานที่นะคะ เรื่องราวที่เฮาก็พากันที่ก็สิบ่รุนแรงนะคะพี่น้องต้องเข้าใจนะคะต้องเข้าใจ ในเหตุผลนี้ ถึงแม้ว่าไทเฮาสิถูกบันทึกไปแล้วนะคะพี่น้องคะเฮาก็อย่าตกนะคะ
ในเช้าวันที่อากาศค่อนข้างจะหนาวเย็น ผมมาอยู่ที่บึงโขงหลงในเช้าตรู่ก่อนที่พระอาทิตย์จะโผล่พ้นขอบฟ้า แสงอาทิตย์สีส้มๆในตอนเช้า ตัดกับเงามืดๆสีดำของภูลังกา มันเหมือนภาพวาดจากงานศิลปะ ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ขึ้นมา เสียงนกกาที่มันร้อง ยิ่งแต่งเติมให้งานศิลปะชิ้นนี้งดงามขึ้นมามากยิ่งขึ้น
คิดว่าสิศักดิ์สิทธิ์กว่าคนทุกไป นะคะ แต่ปรากฏว่ามีอยู่สองสามคนนะคะเขาร่วมประชุมนะคะในเมื่อวานนี้ ก็เลยบ่มีความชัดเจนนะคะพี่น้องบ่มีความชัดเจนที่เฮาสิ ดำเนินการนะคะดำเนินการนะคะเพราะว่ามันมีโครงการของการ พักชำระหนี้
ละอองไอหมอกลอยฟุ้งขึ้นมาบนผิวน้ำที่ดูราวกับไอของน้ำร้อนที่กำลังจะเดือด น้ำใสๆสามารถมองทะลุลงไปเห็นพื้นที่อยู่เบื้องล่าง แสดงถึงความเป็นธรรมชาติที่ใสสะอาด ดุจดังจิตใจของผู้ไร้ซึ่งความหม่นหมอง ผู้ที่ได้ละจากกิเลสที่เศร้าหมอง เหมือนน้ำที่ตกตะกอนจากเศษดิน กลายเป็นน้ำใสๆ ส่วนไอหมอกที่ลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำก็คงคล้ายการแผ่ออกมาซึ่งความสุข ให้คนที่อยู่รอบข้างได้สัมผัสแก่นแท้ของความละเอียดอ่อน ภายในจิตใจดวงนั้น แม้อากาศจะหนาวเพียงใด ชาวบ้านที่นี่ก็ยังคงออกมาหาปลาในตอนเช้าๆ เป็นวิถีชีวิตที่จะพบได้ในทุกๆวันของคนที่นี่ ปลาตัวแล้วตัวเล่าถูกจับขึ้นมานับหมื่นนับพัน แต่ธรรมชาติก็ยังคงสรรหาสิ่งต่างๆขึ้นมาทดแทนอยู่เสมอ ยกเว้นเสียแต่ว่ามนุษย์อย่างเราจะใช้ความละโมบกอบโกยจนเกินที่เราสมควรจะได้ สร้างความเสียสมดุลให้กับธรรมชาติ แต่สุดท้ายแล้วผู้ที่ได้รับผลกรรมของการกระทำนั้น ก็คือมนุษย์อย่างเราๆนี่เอง